ตีสี่สองนาทีนะครับผมของวันที่ สาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อีก สิบ วันก็จะสงกรานต์แล้วแหละ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอก นัดประจำ midweek กลางสัปดาห์นี้ครับ คู่เอกเลยนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับในทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ ลุ่มแม่น้ำเซอร์ซี่กันก็ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะไป ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เฉือนวิววิวนะครับโดยการซัลโวของเดียโก้โชต้านะครับ ในนาทีที่หกสิบกว่าๆก็ทำให้ โชต้ากลับมายิงได้สักทีหนึ่งหลังจากฟอร์มหนืดไปสนาน ก็โฟกัสห้านัดล่าสุดเลยครับโฟกัสห้านัดล่าสุดก็จะเหลือ เหลืออีกหนึ่งนัดนะครับเราไล่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ จนถึงณปัจจุบันนี้ก็คือวันที่สามนะครับก็จะไปจบอยู่ที่วันที่สิบสองก็แล้วกันนะครับวันที่สิบสอง เมษายนนะครับ ลิเวอร์พูลจะไปพบกับเวสต์แฮมแล้วก็ อาร์เซนอล พบกับทีมของโทมัสแฟรงค์และเบรนท์ฟอร์ดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง ก็มาว่ากันนัดนี้ก่อนนะครับลิเวอร์พูลเฉือนวิววิวกับเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แม่ เกือบ ครึ่งแรกนะจวนไปเจียนอยู่นะครับลิเวอร์พูลนะโดนเบโต้เล่นงานไป สองสาม จังหวะอ่าจริงๆยิงเข้าไปแล้วหนึ่งประตูแต่ว่าออฟไซด์หนึ่งประตูแล้วก็หลุดเดี่ยวไปหนึ่งประตูจังหวะของเอ่อโคนาเต้ เอ่อปล่อยให้ฝันได้อยู่คนเดียวก็ทำให้ แต่ว่าลูกลูกลูกหลุดเดี่ยวจะในจังหวะ ที่อินเทอร์เน็ตบ้านแอดมินนี่มัน disconnect ไปเนาะยิงชนเสาเบโต้ยิงชนเสาโอ้สุดๆเลยถ้ายิงลูกนั้นเกมเปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนหรอก ลิเวอร์พูลก็จะโหมเหมือนเดิมนั่นแหละอาจจะได้ อาจจะทำได้ดีกว่านี้หรือว่าอาจจะเสียสองประตูหรือว่ายังไงก็นั่นมันเป็นจังหวะของครึ่งแรกนะพอครึ่งหลังมาก็ ปิดเกมเลยก็เอเวอร์ตันไม่มีจังหวะหวาดเสียวเลยก็ มีวูบวาบวูบวาบน้อยนึงแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหา ก็ทำให้ เก็บสามแต้มไปได้มีอยู่เจ็ดสิบสามแต้มนะครับลิเวอร์พูลแข่งสามสิบชนะยี่สิบสองเสมอเจ็ดแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่เจ็ดสิบสามแต้ม นำห่างรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเหมือนเดิมครับสิบสองแต้มนะครับเดี๋ยวว่ากันนัดสุดสัปดาห์อาร์เซนอลอ่ะ แข่งสามสิบชนะสิบเจ็ด เสมอสิบแพ้สามนะครับมีอยู่หกสิบเอ็ดแต้มนะครับล่าสุดก็ชนะ ฟูแล่มมาสองประตูต่อหนึ่งก็ เป็นถิ่นลอนดอนเหมือนกันนะครับ ก็ในย่านลอนดอนอาร์เซนอลนะเก็บชัยชนะได้สองนัดติดละ นัดแรกก็ไปเอาชนะ เปิดบ้านชนะเชลซีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ เอาชนะฟูแล่มมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆของปืนใหญ่ผิดหวังนะครับทำให้ คะแนน สองนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลเก็บได้หกนัดนะครับทำไอ้หกแต้มนะครับทำดีที่สุดแล้วเพราะว่า ยังห่างจากลิเวอร์พูลอยู่สิบสองแต้มเช่นเดิมนะครับไปว่ากันในนัด ต่อไปนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลจะไปเยือน ฟูแล่มแล้วก็ อาร์เซนอลก็จะไปเยือน กูดิสันพาร์ค ก็ คาดว่า ถ้าดูตามทรงแล้วลิเวอร์พูลไม่น่าจะแพ้ฟูแล่มนะครับแล้วก็ อาร์เซนอลเนี่ย มีเป็นงานหนักนะที่จะไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับเพราะว่าที่กูดิสันพาร์คเนี่ยอย่าไปใกล้เขาเขาเต็มที่อยู่แล้วโดยเฉพาะเดวิดมอยเนี่ยเขามี ดี เอ็น เอ ทางกูดิสันพาร์คอยู่แล้วทางเอเวอร์ตันอยู่แล้วคุมมานานครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่นู้นลุยส์ซัวเรสตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สิบสองเลยฮะอืม สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เป็นต้นมาแล้วก็ทำก็แล้วก็ย้ายมาที่แมนยูพักหนึ่งแล้วก็มาที่เวสต์แฮมแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่อีก เอเวอร์ตันอีกดังนั้น พูดได้เต็มปากคือเขามี ดี เอ็น เอ ทางกูดิสันพาร์คอยู่ ก็ให้โชคดีครับเดวิดมอยทำได้ดีสร้างสีสันมากเลยครับ แอดมินก็ติดตามมาตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่อายุสี่สิบนิดๆเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็ ลิเวอร์พูลนะครับไล่มาตั้งแต่ที่เรา โฟกัสห้านัดล่าสุดมันก็ลิเวอร์พูลเนี่ยแมตช์แรกก็ชนะนิวคาสเซิลมา สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอาชนะเซาแธมป์ตันมา สามหนึ่ง ก็ เสมอไอ้นั้นไม่น่านัดนะเพราะว่าระหว่างทำคลิปเนี่ย ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเลื่อนแอสตันวิลล่าขึ้นมานะครับแอสตันวิลล่า เจอกับลิเวอร์พูลคือมาเตะนัดที่ยี่สิบเก้าก่อนนะก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับ แล้วก็ ลิเวอร์พูลก็มาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์กับเอเวอร์ตันในล่าสุดนะครับ แล้วก็จะไปไปเจอ ฟูลแลมจริงๆในห้านัดล่าสุดต้องมาจบอยู่ที่เวสต์แฮมนะลิเวอร์พูลต้องมาจบอยู่ที่เวสต์แฮมถ้าไม่มี แมตช์ไอ้ นัดที่ยี่สิบเก้าคือมาเตะก่อนคือหลีกทางให้ลิเวอร์พูลไปไปแพ้นิวคาสเซิลในบอลคาราบาวครับชิงถ้วยคาราบาวครับไป นะฮะสองประตูต่อสองนะฮะ ก็ทำให้ ลิเวอร์พูลอาจจะขี่ๆกันมานิดนึงก็คือมามาเจอกับเวสต์แฮมในในนัดที่ที่หกจริงๆเป็นนัดที่ห้านะครับเป็นนัดที่ห้า ทางพรีเมียร์ลีกเขาให้ทำอย่างนั้นอ่า ก็ เดี๋ยว นัดสุดสัปดาห์นี้ก็จะฟาดแข้งเลยแต่แต่คืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้เนี่ยก่อนแล้วกันดูเชลซีกับสเปอร์ไปก่อนก็แล้วกันส่วน นัดสุดสัปดาห์เนี่ย ก็จะไปฟาดแข้งในวันเสาร์นะครับเป็นคู่แรกเลยนะครับอ่าเอเวอร์ตันพบกับอาร์เซนอลนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย จะไปเตะวันอาทิตย์อีกแล้วสองทุ่มเออเขายังชั่วหน่อยเออสองทุ่ม เขายังชั่วหน่อยไม่ไม่ไม่ตีสองตีสามอย่างเงี้ยครับ ก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับส่วนคลิป คลิปยาวรวมทั้งยี่สิบนัดยี่สิบทีมนะครับเดี๋ยวแอดมินจะลงสายๆอีกทีหนึ่งขอเวลา อ่า ขอเวลาดีใจและนอนฝันดีสักหน่อยหนึ่งครับอ่ะสำหรับวันนี้ กราบขอบพระคุณนะครับ ที่ทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้สวัสดีครับ